ครับหัวข้อนี้จะต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ เราพูดถึงความหมายต่างๆนะครับเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่จะบรรยายต่อไป ในหัวข้อนี้คือรูปแบบการว่าจ้าง ผู้รับเหมาก่อสร้าง รูปแบบการว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างหรือจะตีความได้ว่าเราจะจ้างผู้รับเหมาเนี่ยมีกี่วิธี นะครับหลายคนบอกว่ามีวิธีเดียวเจ้าของก็ จ้างผู้รับเหมาไม่ใช่ครับเรามาดูวิธีการจ้างว่า มีกี่วิธีนะครับในภาพแรกเนี่ยนะครับเป็น วิธีการจ้างแบบ ดั้งเดิมหรือแบบที่ใช้กันโดยส่วนใหญ่เลย ย้ำนะแบบดั้งเดิมที่เราเจอกันประจำ และก็มักใช้การจ้างแบบนี้โดยส่วนใหญ่ วิธีการที่หรือชื่อที่เรียกว่าการว่าจ้างผู้ออกแบบและผู้รับเหมาก่อสร้างแยก ออกจากกัน นะครับการว่าจ้างผู้ออกแบบและผู้รับเหมาหลักแยกออกจากกันที่เรียกว่า Single Prime Contract นะครับ Single Prime Contract หรือการว่าจ้างนะครับผู้ออกแบบและผู้รับเหมาแยกออกจากกัน ฟังคำดีนะให้นักศึกษาจำลองตัวเองว่าเป็นเจ้าของโครงการ นี่คือเจ้าของโครงการ และเราก็ไปจ้างผู้ออกแบบจำได้ไหมเรามีเรื่องการออกแบบใช่ไหมครับหาผู้ออกแบบยังไง ผู้ออกแบบเรียกว่าอะไรดีไซเนอร์ จะได้มาด้วยวิธีการไปหาสถาปนิกใครก็แล้วแต่ นะเขียนแบบออกมาหรือออกแบบออกมา กลุ่มนั้นเขาเรียกว่าดีไซเนอร์ เสร็จแล้วไงครับเมื่อเราได้แบบก่อสร้างปั๊บ นะครับผู้รับเจ้าของอาคารก็ต้องไปขออนุญาตปลูกสร้างใช่ไหมครับไปขออนุญาตปลูกสร้างจากเขต นะครับเสร็จแล้วไอ้แบบดังกล่าวเนี้ยเจ้าของโครงการก็ต้องไปครับหาผู้รับเหมาเอง ใช่ไหมครับหาผู้รับเหมาเอง ผู้รับเหมาหลัก นะ ผู้รับเหมาหลัก ก็อาจจะเป็นบริษัท ABC หรือใครก็แล้วแต่ นะครับและผู้รับเหมาหลักก็ค่อยไปสับงานต่อ โอเคนะครับนี่คือสิ่งที่เรามักจะ เจอกันใน ประเทศไทยนะครับคือเจ้าของบ้านไปหาผู้ออกแบบ เอาแบบไปขออนุญาตปลูกสร้างเองแล้วก็หาผู้รับเหมาเอง ผู้รับเหมาหลักก็ค่อยไปหาสับเองต่างหาก คำถามใครเหนื่อยครับ ใครเหนื่อยครับ เจ้าของเหนื่อยครับ ถูกต้องไหมครับเพราะดำเนินการเองหมดเลย นะครับ 2นะครับหากเกิดปัญหาหน้างาน ผู้รับเหมาเกิดปัญหา เรื่องแบบก่อสร้าง ผู้รับเหมาจะไปด่าหรือไปคุยกับพวกแบบโดยตรงได้ไหม ตอนนี้นะ ได้ครับแต่พวกแบบจะสนใจไหม สนใจ อาจจะไม่สนใจเลยเพราะเฮ้ยมึงไม่ได้จ้างฉันนี่ นั้นพวกแบบก็จะไม่สนใจเพราะว่าไม่ใช่สายบังคับบัญชา เราดูผังก็เห็นภาพ นะดังนั้นคนที่จะเคลียร์เรื่องนี้คือใครครับเจ้าของอีกแล้วผู้รับเหมาก็ต้องไปฟ้องเจ้าของถูกต้องไหมครับพี่ แบบเนี่ยมันเขียนมาผิด นะห้องน้ำเนี่ยมันเขียนมาทำไม่ได้ เจ้าของเองก็ต้องไปคุยกับผู้ออกแบบอีกเพราะอะไรครับผู้ออกแบบ มันก็มีอีโก้ครับก็คือไม่คุยกับผู้รับเหมาไม่เกี่ยว นายไม่ได้จ้างฉันนายต้องไปบอกเจ้าของนู่นให้เจ้าของมาคุยกับฉันใครเหนื่อยครับใครเหนื่อย เจ้าของเหนื่อย นะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ย นะครับให้ชี้ภาพคือวิธีการจ้างพวกแบบกับผู้รับเหมาแยกออกจากกัน นะครับแล้วก็ ปัญหาที่มันจะเกิดคือ ในระหว่างการก่อสร้างนะครับผู้รับเหมานะครับเวลาที่จะประสานกับผู้ออกแบบประสานโดยตรงไม่ได้จะต้องผ่านเจ้าของนั้นเจ้าของโครงการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารโครงการ เลยนะครับถ้าเป็นโครงการไม่ใหญ่มากมันก็ไม่มีปัญหา นะถ้าเราก่อสร้างอันนี้โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นตามทุกที่แหละเราก่อสร้างบ้านเราก็จะมีแบบแล้วก็ให้ผู้รับเหมาทำนะผู้รับเหมามีปัญหาก็ต้องฟ้องเราเราก็ต้องไปหาคนเขียนแบบให้เราช่วยเคลียร์ตรงนี้หน่อยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยแต่เราก็จะมีเห็นวิธีการจ้างแบบนี้บ่อยๆฉะนั้น การอธิบายตรงนี้1อยากให้เห็นภาพว่าจ้างยังไง2เห็นปัญหายังไง โอเคนะครับ นี่คือวิธีการจ้าง ผู้รับเหมากับผู้แบบแยกออกจากกันเรียกว่า single prime contract วิธีการจ้างแบบที่2นะครับ ถือว่า นะครับ ก็จะมีลักษณะ การว่าจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างมากกว่า1แล้ว separate prime contract การว่าจ้างผู้รับเหมามากกว่า1ก็จะเข้าไปสู่คำว่า dominate main contractor หรือว่าการตัดงานออกไป นะครับหรือเรียกว่าผู้รับเหมาช่วงเฉพาะ ผู้รับเหมาช่วงเฉพาะที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ ยังนะครับรูปแบบยังแยก ตอนนี้นะ รูปแบบเนี้ย นะครับยังจ้างพวกแบบ ผู้รับเหมายังไปจ้างบริษัทพวกแบบเหมือนเดิม นะครับก็จะอยู่ในหัวข้อ การทำแบบก่อสร้างจำได้ไหมครับในหัวข้อที่เราเลือกพูดถึงการออกแบบว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จ้างผู้รับเหมาแยกออกจากต่างหากเหมือนเดิมเหนื่อยเหมือนเดิมเลย นะครับ กระบวนการตรงนี้จะเหมือนกับฉากที่ผ่านมาผู้รับเหมาหลักก็ค่อยไปหา นะครับงานไหนทำเองทำได้งานทำไม่ได้ก็จ้างสับนี่คือรูปแบบหลักอยู่แล้วแต่จะมีบางส่วนที่เจ้าของโครงการเนี่ย นะครับแยกจ้างขึ้นมาต่างหากเขาเรียกว่า dominate หรือว่าผู้รับเหมาช่วงเฉพาะ นะครับเช่น อันนี้ก็จะ พูดถึงว่าทำไมเหตุผลถึงต้อง จ้างแยกเฉพาะ วิธีการคือผู้รับเหมาสาเหตุนะ เพราะว่า ผู้รับเหมาหลักเนี่ยอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆนะครับที่เจอประจำก็คือพวกงาน ฐานรากใต้ดินสำคัญขนาดใหญ่ เจ้าของโครงการนะครับเขาอาจจะจ้างบริษัทเฉพาะทางเลยทำเรื่องฐานรากแล้วผู้รับเหมาหลักค่อยทำงานบนดินไปตัวที่เป็นฐานรากใต้ดินเนี่ย เจ้าของโครงการจะจ้างบริษัทเฉพาะทางเลยมาทำตอนนี้นะอย่างเช่นบริษัทยูนิคนะครับยูนิคก็คือว่าหรือยูนิคเนี่ย จะเก่งเรื่องงานฐานรากงานใต้ดินอะไรเงี้ยก็จะตัดงานนะฉะนั้นเนื้องานตรงเนี้ย เขาก็จะเอาจากแบบออกมาแล้วก็จ้างบริษัทเฉพาะ สาเหตุก็คือ นะครับเขาต้องการผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เพราะให้มั่นใจอาคารมันแข็งแรง สาเหตุที่2ก็คือเขาต้องการลดงบประมาณ สาเหตุที่1คือต้องการหาผู้เชี่ยวชาญโดยตรง2ก็คือ เขาต้องการลดงบประมาณถ้าเขาไปจ้างผู้รับเหมาหลัก และผู้รับเหมาหลักไม่มีความเชี่ยวชาญก็ต้องไป หาอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับตอนนี้นะการหามีค่าดำเนินการไหม มีกลายว่าเขาคิดมัน100 บาทผู้รับเหมาหลักก็ต้องบวกค่าดำเนินการตรงนี้กับเราอีกดังนั้น นะครับวิธีการจ้างแบบนี้เนี่ยก็มี2สาเหตุ1ต้องการผู้เชี่ยวชาญโดยตรง2ต้องการลด งบประมาณที่จะใช้ในโครงการ เพราะไม่ต้องไปเสียค่าดำเนินการกับผู้รับเหมาหลัก โอเคนะครับวิธีการนี้ก็คือเหมาะกับโครงการที่มีขนาดใหญ่ก็ได้ นะครับขนาดใหญ่ก็จะจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ถ้าเกิดเรามาปลูกบ้านของเราทำได้ไหมนักศึกษา นะครับถ้าเราปลูกบ้านของเราทำได้ไหมทำได้ นะครับเช่นอาจจะถ้าเราปลูกบ้านแล้วเราจะต้องทำสระน้ำย้ำนะทำสระน้ำนะครับนะจะมีสระว่ายน้ำแล้วเราจ้างผู้รับเหมา ในแถวหมู่บ้านนักศึกษาอย่างเงี้ย คิดว่าสระน้ำมันจะรั่วไหมล่ะ นะครับเพราะเขาไม่มีความเชี่ยวชาญก็จะก่อสร้างบ้านได้เป็นร้อยหลังแต่เขาไม่เคยทำบ่อน้ำหรือสระน้ำมาก่อน นะครับดังนั้นเราอาจจะตัดงานตรงนี้ไปจ้างเฉพาะบอกว่างานเนื้องานนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้รับเหมาหลักของนักศึกษาที่จะปลูกบ้านไปหาเองเขาต้องบวกอะไรบวกค่าดำเนินการ ดังนั้นสาเหตุที่เราจ้างแบบนี้คือ1ย้ำทีหนึ่งต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวอาคาร2ก็คือเพื่อต้องการลดต้นทุนแต่คนที่ยังเหนื่อยคือใครครับ เจ้าของครับ เจ้าของเพราะเจ้าของทำเองทุกอย่างเลยหาผู้แบบเองหาผู้รับเหมาหลักเองหาอะไรครับ ผู้รับเหมานะครับช่วงเฉพาะเองยังเหนื่อย นะครับนี่คือ วิธีการจ้าง นะครับผู้รับเหมามากกว่า1ราย ก็เห็นภาพไปนะว่าเป็นยังไงอธิบายให้ได้นะครับโอเคคราวนี้เราไปดูในรู้วิธีการจ้างแบบ เรียกว่า Design and Manage Contract Design and Manage Contract หรือการว่าจ้างออกแบบและรวมจัดการงานก่อสร้าง หรือนะครับ การจ้างออกแบบและรวมการจัดการงานก่อสร้าง ภาพเป็นอย่างนี้ครับ ในหัวข้อเราจินตนาการว่าเราเป็นเจ้าของ อาคารนะหรือเจ้าของบ้านนะฟังดีๆ เราไปจ้าง พวกแบบจำได้ไหมที่เราจะได้แบบเราก็ต้องจ้างพวกแบบ นะครับ แล้ว เรา ไปหาผู้รับเหมา เรา ไปหาผู้รับเหมา จะมากกว่าหนึ่งรายหรืออันนี้เป็นตัวอย่างว่าอาจจะเป็นรายเดียวก็ได้ หรือมากกว่าหนึ่งรายก็ได้ นะครับแต่ keyword มันมีคำว่าออกแบบและบริหารโครงการ ความหมายก็คือ ผู้ออกแบบเนี่ยเจ้าของโครงการเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นคนจัดหาผู้รับเหมา นะครับหรือให้ผู้ออกแบบ เป็นคนจัดหาผู้รับเหมา แสดงว่าดีไซเนอร์คนที่เขียนแบบให้เราเนี่ย ก็มีความเก่งระดับหนึ่งแล้ว เฮ้ยเราบอกคุณออกแบบบ้านให้ฉันแล้วนะหรืออาคารฉันไหนๆแล้วคุณช่วยหาผู้รับเหมามาทีนึง นะครับช่วยหาผู้รับเหมาแสดงว่าเขาทำหน้าที่ในการคัดเลือกผู้รับเหมาให้เราด้วย หาผู้รับเหมาให้เราด้วย และ ควบคุมงานให้เราด้วย เห็นภาพยัง นะครับควบคุมงานให้เราด้วยแสดงว่าผังก็มีลักษณะนี้ แต่เราก็มีส่วน ในการดูแลด้วยนะหมายความว่าตัวเจ้าของเข้าไปนั่งในที่ประชุมหรือเข้าไปมีส่วนร่วม นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือเราเหนื่อยน้อยลง เราเหนื่อยน้อยลงและเวลาผู้รับเหมามีปัญหาเรื่องของแบบและหนึ่งผู้รับเหมา1 2 3อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับเขาสามารถคุยโดยตรงกับใคร ผู้ออกแบบได้เลย นะแต่เพียงเจ้าของงานอาจจะต้องรับรู้ด้วย นะครับคำว่ารับรู้คือมันมีสายเชื่อมโยงตรงนี้ไง ผู้รับเหมาก็ต้องก็คุยกับผู้ออกแบบได้เลยไม่จำเป็นต้องไปผ่านเจ้าของแล้ว เห็นยังครับเจ้าของอาจจะคอยฟังอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละอะไรเงี้ยคือรับรู้แต่ ไม่ต้องไป action แล้ว ผู้ออกแบบจะทำหน้าที่แทนเจ้าของงานแต่เจ้าของเนี่ยไปหาผู้ออกแบบก่อน จ้างออกแบบแล้วก็กวักมือมา ไปทำหน้าที่ บริหารงานก่อสร้างด้วยหรือ CM ไปด้วยเลย จัดหาผู้รับเหมาควบคุมผู้รับเหมา โอเคนะครับรูปแบบนี้คือหาใครก่อนหาผู้ออกแบบ และผู้ออกแบบก็จ้างให้เป็น ผู้บริหารโครงการแทนเจ้าของโครงการ นะครับหาผู้รับเหมามากกว่า1ราย ก็ได้ หากเกิดปัญหาหน้างานสามารถคุยตรงกับ ผู้ออกแบบได้เลย นะครับหรือปรึกษาผู้ออกแบบได้เลยนี่คือวิธีการจ้างนะครับออกแบบ และ บริหารงานก่อสร้างร่วมกันหรือจัดการงานก่อสร้างร่วมกัน นะครับนี่คือรูปแบบต่อที่ต่อมานะครับต่อมา เป็นการออกแบบและก่อสร้างรวมกัน เมื่อกี้นี้ออกแบบและบริหารแต่นี่คืออะไรครับ ดีไซน์ นะครับเรียกว่า design build ก็ได้ นะบางทีเรียกว่า design build หรือ design construction contract นะครับ build ก็คือสร้างนั่นแหละบางครั้งเรียกว่า design build นะก็คือออกแบบแล้วก่อสร้าง แต่แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะเจ้าของยังใครครับ นะครับยังหาผู้ออกแบบ และผู้ออกแบบทำหน้าที่รับเหมาก่อสร้างด้วยแสดงว่าไม่ต้องเสียเวลาแยกนะ เฮ้ยอยู่ออกแบบและก่อสร้างเลย นะครับข้อดีคืออะไร ประหยัดเวลาประหยัดเวลาไงครับ ผู้ออกแบบและก่อสร้างด้วยจำเป็นต้องออกแบบให้เสร็จทั้งหมดแล้วค่อยไปสร้างไหมไม่จำเป็นเขาอาจจะออกแบบ ตัวฐานรากอะไรไปก่อนแล้วก็ไปทำแล้วค่อยต่อออกแบบต่อมาต่อมาต่อมานะครับก็คือออกแบบตามกระบวนการก่อสร้างข้อดีคือลดระยะเวลาได้ ลดระยะเวลาได้ ข้อดีที่2คืออะไรครับเจ้าของโครงการก็ไม่เหนื่อย เพราะเกิดปัญหาหน้างานเคลียร์เองแล้วกันคือเคลียร์ด้วยตัวเองอ่ะเพราะตัวเองออกแบบและก่อสร้าง ฉะนั้นบริษัทรับเหมาเนี่ยบางบริษัท นะครับก็สามารถ service ตรงนี้ได้หรือทำการออกแบบได้ด้วยหรือบริษัทสถาปนิก นะก็สามารถที่จะ รับออกแบบและรับเหมาไปได้ด้วยเห็นยังครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่นักศึกษาจะไปทำงานเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบ การ service หรือการบริการแตกต่างกัน แต่ สิ่งหนึ่งที่เจ้าของโครงการจะต้องมีก็คือทีมที่ปรึกษา นะครับ ทีมที่ปรึกษา สาเหตุเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เจ้าของโครงการสมมตินักศึกษาเป็นเจ้าของโครงการเป็นนักธุรกิจไม่มีความรู้เรื่องก่อสร้าง ฉะนั้นผู้ออกแบบและรับเหมาเนี่ยออกแบบเองก่อสร้างเอง มีมั่วได้ไหมครับ มันเป็นไปได้ นะครับดังนั้นเจ้าของโครงการก็จะแต่งตั้งทีมที่ปรึกษาหรือบริษัท consult มาตรวจงานก่อสร้างเห็นยัง ออกแบบและก่อสร้าง ก็ต้องเบิกเงินเจ้าของ นะครับก็เบิกเจ้าของนั้นเจ้าของก็ต้องจ้างคนตรวจงานมาช่วยตรวจ นะครับก่อนที่จะเบิกเงินเจ้าของเรียกว่าทีมที่ปรึกษาหรือ consult เป็นตัวแทนเจ้าของทำหน้าที่ตรวจงานก่อสร้างจำดีนะครับ ฉะนั้น รูปแบบการก่อแบบการออกแบบและก่อสร้างรวมกันข้อดีคือลดเวลา ในการทำโครงการนะครับ แล้วก็ สะดวกกับเจ้าของโครงการนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหา จัดการด้วยตัวเองทั้งผู้ออกแบบและผู้รับเหมาแยกจากกัน แต่ควรมีทีมที่ปรึกษาเอาไว้เป็นตัวแทนเจ้าของในการตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้าง นะครับตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้างส่วนเมื่อได้งานนี้แล้วเขาก็จะไปแยก นะครับแยกจ้างต่ออันนี้เป็นเรื่องต่อไปแล้ว คืออาจจะจ้างสับต่อนะครับแต่ นะครับอาจารย์จะพูดถึงรูปแบบข้างบนว่าถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยจ้างแบบนี้เนี่ย นะครับข้อดีข้อเด่นแล้วข้อควรมียังไงบ้าง นะครับเป็นรูปแบบหนึ่งที่มีในงานก่อสร้างเรียกว่า Design Build หรือ Design Construction Contract นั่นเอง โอเคนะครับ คราวนี้ในรูปแบบการจ้างอีกแบบหนึ่งที่เรามักจะเคยได้ยิน ใน โครงการภาครัฐ นะเรียกว่าการว่าจ้างออกแบบและก่อสร้างรวมกันพร้อมลงทุนก่อนหรือเรียกว่า Turnkey Contract มักจะเจอในลักษณะเป็น โครงการโครงสร้างพื้นฐานเช่น ทางด่วน นะครับ รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับหรือรถไฟเชื่อม3สนามบิน นะเขาเรียกว่า Turnkey Contract ความหมายคืออย่างนี้ครับ เจ้าของโครงการนะไม่ต้องลงทุนหรือจ่ายเงินอะไรสักบาทเลย นะครับ ผู้รับเหมาทำหน้าที่ลงทุนไปก่อนหาเงินไปก่อนทำไปก่อนเสร็จแล้ว ค่อย นะครับส่งโครงการเมื่อแล้วเสร็จคำว่า turnkey ก็คือส่งกุญแจ ความหมายคือ นะครับทำเสร็จลงเงินไปก่อนแล้วค่อยไปเบิกเงินกับเจ้าของ อาคารหรือโครงการเลยหลังจากสร้างเสร็จเจ้าของไม่ต้องลงทุนสร้างเสร็จแล้วมาบอกฉันแต่ไม่ค่อยจะพบ ในงานภาคเอกชน มักจะพบในงานภาครัฐหรือรัฐบาลนะครับ โครงการที่เรามักจะเห็นประจำคือ ทางด่วน รถไฟฟ้า นะครับ นะฮะรถไฟฟ้าเป็นต้นรถไฟความเร็วสูงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วอย่างนี้รัฐจะมีเงินจ่ายเหรอ วิธีการจ่ายเงินของ การทำ Turnkey Contract คืออะไรไหมครับนักศึกษาคือการให้สัมปทาน นะครับที่เราเจอคือการให้สัมปทานดังนั้น นักศึกษาขึ้นรถไฟฟ้า ขึ้นทางด่วนต้องเสียตังค์นั่นแหละครับคือโครงการ Turnkey Contract ที่เอกชนลงทุนไปก่อน และ รัฐนะครับ ให้สัมปทานคือเก็บเงินจากการ ผู้ใช้บริการใน โครงการก่อสร้างนั้นที่นักศึกษาเห็นก็คือทางด่วน รถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าสายต่างๆนั่นคือลักษณะ Turnkey Contract การจ่ายเงินก็คือให้เป็นสัมปทาน แต่เมื่อ เราครบสัมปทานอาจจะ30 ปี นะตอนนี้เราก็จะเจอแล้วนะครับถ้าหากนักศึกษาดู ข่าวเนี่ย เราเห็นว่าครบสัมปทานแล้ว นะครับเขาก็จะคืนสิ่งก่อสร้างนั้นให้กับ ภาครัฐเอาไปบริหารจัดการต่อแต่ภาครัฐก็อาจจะจ้าง บริษัทเอกชนอันนั้นแหละที่สร้างเนี่ยไปบริหารต่ออีกที่เราเจอก็คือ BTS นะภาครัฐเนี่ย เขาครบสัญญาก็ BTS ก็จะส่งโครงการคืนก็คือตัวรางตัวรถไฟให้กับภาครัฐนะครับกรุงเทพมหานครก็บอกว่าโอเคคุณบริหารต่อแล้วกันแต่ค่าตั๋วค่าเก็บเงินที่ได้แบ่งกันลักษณะนี้ นะครับแต่อันนี้อธิบายความก่อนโครงการ Turnkey Contract ก็คือการที่ผู้รับเหมาลงทุนไปก่อนทั้งหมด เสร็จแล้วค่อยมาเบิกเงินหรืออาจจะได้ค่าตอบแทนในเชิงของสัมปทานมักจะเจอในโครงการภาครัฐเป็นส่วนใหญ่โอเคนะครับนี่คือรูปแบบการจ้างในหลายรูปแบบ นะครับถ้าเป็นนักศึกษานะครับจะจ้างในรูปแบบไหนเพราะอะไรโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปนะครับครับ